อื่นๆยังเทรดได้ต่อถึง สิบหกจุดห้าห้า แต่ซีรีส์ที่จะหมดอายุในเดือนนี้จะเทรดได้แค่ สิบหกจุดสามศูนย์ น โอ้ยังไม่ทันโดนฝนเลยเป็นหวัดแล้วนะคะ นะคะ สิบหกจุดสามศูนย์ น เท่านั้น เพราะอะไรคะ ถ้าเกิดปล่อยให้เทรดต่อเป็นไงคะ เหมือนกับหวยออกแล้วค่อยซื้อหวยไง เพราะว่า เขาจะเอาตัวเซ็ตห้าสิบของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตอนปิดตลาด นะคะ เป็นตัวส่งมอบกับเรา นะคะสำหรับซีรีส์ M เพราะฉะนั้นจะปล่อยให้ท่านเทรดต่อเป็น สิบหกจุด สามสองสามสาม ได้ไหมคะ คือหวยมันจะออกแล้วนี่ไง เพราะ สิบหกจุดสามศูนย์ เนี่ย ตลาดทำไมคะ เริ่มจะเบรกแล้ว แล้วก็รอให้ auto close อีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ เป็น random นะคะ แล้วเขาก็จะใช้ ตัว index สิบห้า index ขอโทษ ทั้งหมด สิบ สิบหก tick ก็คือ tick ที่ปิด ตอน สิบหกจุดสามศูนย์ นะคะ หนึ่ง tick แล้วก็อีก สิบ ประมาณ สิบห้า tick สิบห้า นาทีนะคะ สุดท้าย แล้วก็เอามา sum นะคะ แต่ต้องตัด สูงสุดออกไป สาม ต่ำสุดออกไปอีก สาม แล้วก็ average นะคะ เพื่อให้ได้ค่าที่ท่านทั้งหลายไม่สามารถทำราคาได้ นะคะ แล้วก็อ้างอิงออกมานะคะ แต่ถามจริงตลาดเราทำราคาได้ไหมคะ ไปถาม foreign สิ เนาะ ถาม foreign สิเขาทำได้ไหม ทุกวันนี้เป็นไงคะ เวลาเทรด เอ๊ะหุ้นนี้มันดูแล้วยังไงมันน่าจะลง เขาก็ไปซื้อหุ้นปตท ซื้อนู่นซื้อนี่พยุงเอาไว้ แล้วก็ไปเล่น future แล้วก็ไปทำอะไรกับ future เสร็จ แล้วค่อยปล่อยไหล มันไหม หุ้นเรา เซ็ตห้าสิบตรงเนี้ย มันตลาดมันเล็กมากค่ะ ถ้าเทียบกับจำนวนเงินของต่างชาติ ก้อนเขาใหญ่ๆเนี่ยเขาโยนเข้ามาทีเนี่ย หุ้นเป็นไงคะ สะเทือนไหมคะ ขึ้นเอา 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 ทั้งๆที่ไม่มีเหตุผลอะไรรองรับเลย ขึ้นเอา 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 ก็แล้วแต่เลย ช่วงนั้นฝรั่งเขาก็จะซื้อด้วย ซื้อ future ด้วย ซื้อหุ้นด้วย จริงๆว่ามีชาร์ตอีกหลายอันน่ะนะคะ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในใน section นี้ก็เลยไม่ได้เอามานำเสนอ แต่ว่าเล่าเล่าให้ฟังนะคะ คือวอเคยจับรายการนะคะ แล้วก็ลองทำ ประวัติของเขา แล้วก็ทำเป็น sum summary ดูนะคะ จะสังเกตได้เลยว่าถ้าช่วงไหนที่เขาไล่ซื้อหุ้น เขาก็จะ long future แต่ค่อยๆ long นะคะ ท่านจะสังเกตได้ว่า net buy แล้วก็ net เปิด position long ด้วย ไปเรื่อยๆ สักพักหนึ่งจะเริ่ม short short เพื่อปิด future แล้วก็ แต่หุ้นยังซื้ออยู่นะ หุ้นยังซื้ออยู่ เขาจะทำอย่างเงี้ย short future ซื้อหุ้น หรือไม่ก็ขายหุ้น แล้วก็ short ขายหุ้น แล้วก็ long future ต่อ คือจะทำกลับกันเพื่อถัวความเสี่ยง นะคะ ถัวความเสี่ยง แล้วพอถึงจุดจริงๆ สูงจริงๆ แล้วคิดว่าโอเคแล้วฉันจะเอาลงละ ทั้งขายหุ้นแล้วก็ขาย future ด้วย ตลาดเราพาง่ายมาก เล็กกระตูดหนึ่ง สำหรับ คิว อี ของเขาต่างๆนะคะ เล็กจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ เตือนนักลงทุนของพวกเรานะคะ ที่ท่านมาในวันนี้เนี่ยดีมากๆเลย เพราะว่าท่านกระเตื้องที่จะแบบหาข้อมูล บางท่านก็บอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรฉันเข้าไปซื้อ ฉันเข้าไปซื้อเขาเรียกอะไรอะจ่ายคอร์สใช่ไหมคะ แสนสองแสนฉันจ่าย คือเข้าไปเล่นก่อนที่จะศึกษาค่ะ เสร็จแล้วก็ต้องเสียตังก่อนเป็นค่าคอร์สนะคะ แล้วก็ค่อยมาหาข้อมูลนะคะ โอเคค่ะ เสียดายวันนี้ไม่ได้เอามาให้ดูด้วยนะคะวอร์มเก็บไว้เรียบร้อยทำเป็นชาร์ตท่านจะเห็นชัดอะค่ะ โอเคนะคะสำหรับ future มีอะไรถามเพิ่มไหมคะ ถ้าไม่มีวอจะไป option แล้วนะ ไม่มีนะคะ ไป option นะ ใครไม่เคย ใครไม่เคยรู้จัก option เลยคะ โห เยี่ยมมากค่ะ เยี่ยมมาก เพราะว่า หลายท่านที่ไม่รู้จักฉันก็ไม่เอาเลย แล้วฉันกลัวด้วย แล้วฉันก็จะไม่สนใจ ฉันจะไม่เรียนรู้ ฉันจะไม่อะไรทั้งสิ้นแต่จริงๆ option มีประโยชน์ มีประโยชน์มากนะคะ มีประโยชน์มากสำหรับการทำอะไรต่างๆ หลายอย่าง แล้วเดี๋ยวว่าจะบอกด้วยว่า ในตัว ตลาดหลักทรัพย์เองก็มี option ด้วยนะคะ มี option ด้วย อันนี้ future ที่เมื่อสักครู่นะคะนำเสนอแล้วนะคะว่าทั้งผู้ซื้อและผู้ขายตกลงที่จะทำสัญญาว่าจะซื้ออะไรนะคะด้วยราคาเท่าไหร่นะคะแล้วก็จำนวนเท่าไหร่นี้บอกไว้แล้วนะคะ ที่สองก็คือห้ามบิดพลิ้ว อันที่สามก็คือว่าทั้งผู้ซื้อและผู้ขายต้องวางหลักประกันทั้งคู่นะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว option ทางเสนออันที่สองก็คือ option option นี้เป็นสิทธิ์ที่จะซื้อ นะคะและสิทธิ์ที่จะขาย สินค้าอ้างอิงนะคะในราคาที่กำหนดแล้วก็ระยะเวลากำหนดเหมือนกันคล้ายๆกันกับข้อหนึ่งนะคะแต่เป็นแค่สิทธิ์ที่จะซื้อจะขายเท่านั้นนะคะข้อสองก็คือบอกว่าผู้ซื้อจะใช้สิทธิ์หรือไม่ก็ได้ นะคะ ผู้ขายจะต้องยอมให้ผู้ซื้อเลือกว่าตัวเขาจะใช้สิทธิ์หรือไม่ใช้สิทธิ์ตรงนี้ต่างกันกับ future ไหมคะที่วอเอาขึ้นมาสองอันเพื่อย้ำให้ท่านเห็นว่าสิ่งที่แตกต่างกับ future ก็คือ option ถ้าท่านเข้าไปซื้อถ้าท่านเข้าเป็นคนซื้อนะคะ ท่านเลือกได้ว่าท่านจะใช้สิทธิ์หรือไม่ใช้ก็ได้ แต่ส่วนมากคนเราจะใช้สิทธิ์ต่อเมื่อเราทำไมคะ กำไรถูกต้องค่ะขอบคุณค่ะ ใช้สิทธิ์ต่อเมื่อกำไรถ้าขาดทุนเราใช้สิทธิ์ไหมคะ ไม่ใช้สิทธิ์แค่ ข้อนี้ก็อืมน่าสนใจไหม น่าสนใจแต่ future ทำไมคะ ไม่ได้เนาะถ้าเข้าไปแล้วซื้อแล้วขาดทุนก็ต้อง ซื้อคือเข้าไปแล้วเนี่ย เราเข้าไปวันนี้สินค้าตัวนี้หนึ่งร้อยบาทอ่าเราเข้าไปเราบอกว่าเราจะซื้อตัวนี้หมดอายุสามเดือนตัว future นะคะ ปรากฏว่ามันตกลงมาเหลือแปดสิบบาทถามว่าตอนนั้นพอถึงวันหมดอายุเราก็ยังต้องซื้อที่ราคา หนึ่งร้อยบาทแน่นอน ถูกไหมคะ future นะคะเพราะว่าห้ามบิดพลิ้ว ราคาหนึ่งร้อยบาท นะคะตกลงกันไว้ พอถึงเวลาราคาตลาดเหลือแค่แปดสิบ future ถ้าเราถืออยู่เราก็ต้องยอมซื้อที่หนึ่งร้อยบาท นะคะแต่ถ้าเป็น option เราบอกบอกว่าสัญญาจะซื้อในราคาหนึ่งร้อยบาท ถ้าราคาตลาดตอนนั้นมันตกไปเหลือแค่แปดสิบบาทเราจะใช้สิทธิ์ไหมคะ ไม่ใช้สิทธิ์เพราะว่าฉันจะใช้ทำไมฉันซื้อกับเธอหนึ่งร้อยบาทฉันไปซื้อในตลาดคนอื่นขายแค่ แปดสิบบาทเฮ้ยเธอขายแพงนะเนี่ย ใช่ไหมฉันซื้อในตลาดดีกว่า เพราะฉะนั้น option มีประโยชน์กว่าไหมคะ มีประโยชน์กว่า กลับกัน ถ้าคุณบอกว่าฉันเป็นคนขาย ซื้อสิทธิ์ที่จะขายวอเป็นคนขายนะ วอซื้อสิทธิ์ที่จะขายเอาไว้ที่ราคา สองร้อยบาท ขายนะคะขายสองร้อยบาท ปรากฏว่าสินค้าในตลาดทุกวันเนี้ย เขาขึ้นไปถึงร้อยสองร้อยห้าสิบ วอยังอยากขายไหมอะ วอยังอยากขายไหมไม่อยากขายแล้ว ขายคุณ ใช่ไหมขายคุณก็ได้แค่สองร้อยเองนะวอไปขายในตลาดดีกว่าสองร้อยห้าสิบ วอก็เลือกได้ว่าวอจะไม่ใช้สิทธิ์ นะคะ เฮ้ยถ้าเวลายกตัวอย่างเป็นวอนี่รู้สึกแต่ทำหน้างงเอาเป็นท่านดีกว่าสมมุติท่านมีของอยู่ในมือนะคะ ท่านมีของอยู่ในมือนะคะ จะมูลค่าเท่าไหร่ไม่เป็นไรแต่ท่านมองแล้วว่าเนี่ยตอนนี้ฉันอยากขายไอ้ตัวนี้มากเลย มีแท็บเล็ตอยู่ในมืออยากขายแท็บเล็ตตัวนี้ในราคา หมื่นห้าพัน นะคะ พอปรากฏว่าไปอีกเดือนหนึ่งปรากฏว่าไอ้แท็บเล็ตรุ่นนี้มันไม่มีในตลาดละมันขายดีมากขายหมดเร็วไม่มีในตลาดละ คุณบอกไว้แล้วว่าคุณทำสัญญาไว้แล้วว่าคุณจะขายให้วอในราคา หมื่นห้าพัน แต่ปรากฏว่าอุ้ยแท็บเล็ตตัวนี้ขาดตลาดไม่มีขายแล้วในตลาดเนี่ยเขาก็กำลังหูย ซื้อขายกันในราคา สองหมื่น ประมูลกันน่าดูเลย อยากได้มากเลยในตลาดขาย สองหมื่น ซื้อกัน สองหมื่น ถามว่าคุณจะขายวอหรือจะไปขายในตลาดคะ ขายในตลาดถูกไหมง่ายไหมแล้วคุณจะปฏิเสธการใช้ปฏิเสธวอได้ไหม เพราะคุณซื้อสิทธิ์ที่จะขายเอาไว้ไง ซื้อสิทธิ์จะขายวอไว้ว่าจะขายแท็บเล็ตให้วอในราคา หมื่นห้า แต่พอตลาดมันขึ้นไปสองหมื่นคุณเลือกได้ว่าคุณจะใช้สิทธิ์ขายหรือเปล่า โอเคไหมคะ เพราะนั้นไปขายในตลาดกำไรกว่าได้สองหมื่นแน่เรื่องอะไรจะมาขายวอ นะคะ โอเคไหมคะคือ ถ้าเทียบกับปัจจุบันมีไหมสินค้ามีนะคะก็คือประกัน ประกันรถยนต์ เราซื้อประกันกันใช่ไหมคะเพื่ออะไรคะ ป้องกันความเสี่ยงกับอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้น นะคะ ถ้ามีอุบัติเหตุเราถึงจะ ใช้สิทธิ์ในการเคลม ถ้าไม่มีอุบัติเหตุเราก็จะไม่ใช้สิทธิ์ถูกไหม อืมไม่ค่อยคุ้มเนาะ อยากใช้สิทธิ์หรือเปล่า ไม่อยากใช้อยู่ดีเห็นไหม ประกันรถยนต์นะคะท่านเลือกได้ว่าท่านจะใช้สิทธิ์หรือไม่นะคะและไอ้คนขายประกันนี้แหละคือคนที่ขายสิทธิ์ มันจะมีผู้ซื้อกับผู้ขายถูกไหมคะถึงจะเกิดสัญญา คนที่ซื้อสิทธิ์เป็นคนเลือกว่าจะใช้สิทธิ์หรือไม่ นะคะ คนขายสิทธิ์ก็คือประกัน บริษัทประกันภัย เขาขายสิทธิ์ให้คุณใช่ไหมว่าคุณน่ะมาซื้อประกันเอาไว้นะคะมาซื้อประกันเอาไว้ ถ้าเกิดอุบัติเหตุท่านก็ใช้สิทธิ์ประกันก็ต้องยอมให้ท่านใช้สิทธิ์จ่ายค่าเคลมให้แต่ถ้าคุณไม่เกิดอุบัติเหตุเลยคุณก็ไม่ใช้สิทธิ์ใครได้ คนขายประกันได้ได้อะไรคะ ได้เบี้ยประกันก็คือได้ค่าพรีเมียม ที่ท่านจ่ายไว้ตอนแรก นะคะที่ท่านจ่ายไว้ตอนแรกเช่นเดียวกับตอนซื้อขายในตลาดมันจะมีค่าพรีเมียม นะคะ แหมของมันนะ มันเป็นประกันมันเป็นข้อดีแล้วท่านมีสิทธิ์ที่จะเลือกด้วยว่าท่านจะซื้อสิทธิ์ที่จะขายหรือซื้อสิทธิ์ที่จะซื้อแล้วเป็นประกันเอาไว้ท่านก็ต้องยอมจ่ายค่าใช้จ่ายบางส่วน นะคะให้กับคนรับประกัน นะคะคนรับประกันก็ได้สตางค์ค่ารับประกันตัวนี้ไป นะคะ พอจะเห็นภาพบ้างไหมคะ อันที่สามนะคะการเข้าซื้อการเข้าทำสัญญาผู้ซื้อต้องจ่ายค่าพรีเมียมอย่างที่เมื่อสักครู่วาเรียนให้ทราบผู้ซื้อเป็นคนจ่ายค่าพรีเมียมเพราะตัวเองเป็นคนซื้อ ประกันซื้อความ ป้องกันความเสี่ยงเอาไว้ตัวเองต้องเป็นคนจ่ายค่าพรีเมียม ซื้อสิทธิ์ที่จะ ซื้อก็ได้หรือซื้อสิทธิ์ที่จะขายก็ได้นะคะส่วนคนขายต้องวางหลักประกันเพราะว่ากลัวคุณหนีไง กลัวบริษัทประกันหนีไง เพราะนั้นบริษัทประกันก็ต้องมีหลักประกันที่มั่นคงเชื่อถือได้ถูกไหมคะก็ต้องวางหลักประกันทีนี้ท่านก็เลือกว่าท่านจะเป็นคนขายหรือเป็นคนซื้อแต่ส่วนมากแล้วคนที่ขายเนี่ยจะต้องมีวอลุ่มพอสมควรนะคะไม่งั้นก็ขาดทุนเละเทะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วท่านลองเลือกอีกทีนึงก็ได้ว่าท่านอยากจะเป็นคนซื้อหรือเป็นคนขายทำได้ทั้งสองอย่างนะคะ อ่ะอธิบายด้วยภาพ นะคะอธิบายด้วยภาพ มองเห็นไหมคะ เห็นนะคะ ข้างหลังมองจอซ้ายขวาเห็นชัดกว่านะคะ นะคะโอเคค่ะ อธิบายด้วยภาพนะคะออปชันนะคะก็มีทั้งผู้ซื้อและผู้ขายช่วงอันบนนะคะสมมุติว่าเป็นอุ๊ยขอขอประทานโทษ ช่วงอันบนนะคะสมมุติว่าเป็นตัวสินค้าตัว call option call option ก็คือศัพท์ในตลาดอีกเช่นเดียวกันคำว่า call นะคะคำว่า call ก็คือสิทธิ์ที่จะซื้อ คือสิทธิ์ที่จะซื้อสินค้าอ้างอิงในอนาคตในที่นี้ก็คือ เซ็ต ห้าสิบ Index นะคะสิทธิ์ที่จะซื้อ เซ็ต ห้าสิบ Index ในอนาคตนะคะ ตัวนี้เป็นสิทธิ์นะคะมีคนขายอีกทีหนึ่งนะขายสิทธิ์นะคะคนที่ขายสิทธิ์เขาขายมีต้องมีเมื่อมีคนขายก็ต้องมีคนซื้อมันถึงจะเกิดสัญญานะคะด้วยความพอใจที่ราคาที่ตกลงนะคะอ่ะขายสิทธิ์ ขายเสร็จคนซื้อต้องทำไมคะได้สิทธิ์ไปละอยู่ในมือละฉันได้ซื้อแน่ๆที่ราคานี้ไม่ว่าต่อไปตลาดจะขึ้นหรือจะลงฉันได้ซื้อแน่ๆที่ราคานี้ นะคะคนซื้อก็ต้องทำไมคะ จ่ายค่าพรีเมียม นะคะให้กับคนขาย นะคะรายได้ของคนขายก็คือแค่ค่าพรีเมียมนะคะแต่คนซื้อได้สิทธิ์ไปละซื้อประกันเรียบร้อยละ ว่าฉันได้ซื้อราคานี้แน่นอนเพราะคนที่ซื้อมองว่าตลาดจะทำไมคะ มองว่าตลาดจะขึ้นใช่ไหม คือตอนนี้ SET Index เนี่ยมองว่าประมาณเก้าร้อยสมมุตินะคะ SET Index ประมาณเก้าร้อยฉันมองว่าในอนาคตแหมฝันสวยหรูเลยมันจะขึ้นไปเป็นพันหนึ่ง ก็ซื้อสิทธิ์ที่จะซื้อเอาไว้ นะคะถ้ามันขึ้นจริงๆก็ใช้สิทธิ์ ซื้อที่เก้าร้อยตัวนี้ที่ทำสัญญากันไว้ที่เก้าร้อยนะคะสิทธิ์ที่จะซื้อที่เก้าร้อยก็ซื้อเลยก็ก็ซื้อสิทธิ์เอาไว้แล้วเก้าร้อยเป็นประกันไหมคะว่าต่อไปราคามันจะขึ้นไปแค่ไหนก็แล้วแต่ฉันได้ซื้อที่เก้าร้อยแน่นอน นะคะพอฉันได้ซื้อที่เก้าร้อยแน่นอน ในตลาดถึงเวลานั้นเนี่ยมันขึ้นไปพันหนึ่งเราก็ใช้สิทธิ์เลยที่จะซื้อเก้าร้อยแล้วไปขายในตลาดที่ หนึ่งพัน นะคะเหมือนหุ้นไหม จริงๆเหมือนเนาะ จริงๆเหมือน ผู้ซื้อคนเดียวผู้ขายไม่มีสิทธิ์ผู้ขายจะต้องแบบรอแต่ว่าคนซื้อส่วนใหญ่ก็คือกำไรแล้วถึงจะใช้สิทธิ์ถูกไหมคะ
ผู้ขายนี่เป็น
คนทั่วไป แม้กระทั่งท่านเองก็ได้ ก็คือว่าท่านอาจจะมองว่าลงไง ใช่ไหมคะ เพราะมันต้องมีเห็นต่างใช่ไหมสัญญาถึงเกิดขึ้น แม้กระทั่งในตลาดของเราเอง ซื้อหุ้นขายหุ้นก็ต้องเป็นคนเห็นต่าง อีกคนมองว่ามันลงพอและฉันก็เข้าไปซื้อ อีกคนมองว่าไม่มันยังไม่นามันยังลงต่อนะก็ขายมันถึงได้เกิดการ match ขึ้น ไม่งั้นต่างคนก็ต่างไม่ match สิคะถูกไหมคะ แต่ทีนี้ว่าในตัวเนี้ยไม่ว่าท่านในขณะเดียวกันท่านจะซื้อตัวหนึ่งขายอีกตัวหนึ่งก็ได้นะคะ อย่างที่เรียนให้ทราบเหมือนหุ้น ตรงที่เห็นว่ามันจะขึ้นก็เข้าไปซื้อก่อน แต่เวลาหุ้นท่านซื้อท่านต้องจ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมคะ นอกจากเป็น credit balance เนาะถึงจะจ่ายตามสัดส่วน ท่านต้องจ่ายราคาหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วจ่ายวันนั้นเลยนะคะ จ่ายวันนั้นเลย แล้วก็รอหุ้นขึ้น แล้วถึงจะไปขาย แล้วก็ได้เงินตรงนั้น แล้วก็ได้กำไร แต่ถ้าเป็น option ท่านซื้อเลย ซื้อสิทธิ์ที่จะซื้อปตท สมมุติเอาเป็นหุ้นแล้วกันเนาะจะได้เห็นชัดๆ ฉันซื้อสิทธิ์ที่จะซื้อปตทที่สามร้อยบาท พอปตทขึ้นไปสามร้อยห้าสิบบาท ก็ใช้สิทธิ์ใช่ไหมคะ ใช้สิทธิ์ที่จะซื้อที่สามร้อยเพื่อไปขายในตลาดที่สามร้อยห้าสิบ แต่ณวันที่ทำสัญญาตอนวันที่ทำสัญญาเลยนะคะ ที่เข้าไปซื้อสิทธิ์ซื้อปตทเนี่ย ท่านจ่ายค่าพรีเมียมแค่ประมาณนิดเดียวขึ้นอยู่กับราคาที่เขาตั้ง bid offer ไว้ว่าฉันอยากจะขายในราคาเท่าไหร่ เป็นพรีเมียมราคาเท่าไหร่นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นส่วนต่างในตลาดระหว่างหุ้นแม่กับเหมือนกับ warrant นะคะ เหมือนแม่แม่กับลูกที่มันหักกัน แล้วก็เป็นค่าพรีเมียมตัวนั้น ถ้าเทียบกับในตลาดตัว call นะคะ ตัว call option ตัวนี้นะคะ ก็คือ warrant นั่นเอง warrant ก็คืออะไรคะ สิทธิ์ที่จะซื้อตัวแม่ตัวนั้นใช่ไหมคะ ไม่ว่าแม่ตัวนั้นในในวันที่ใช้สิทธิ์ในอนาคตอีกสามเดือน จะขึ้นเท่าไหร่ก็แล้ว แต่แต่ฉันก็ได้สิทธิ์ซื้อในราคาเท่านั้นก็คือสามร้อยแน่ๆนะคะ เหมือน warrant เลย แล้วก็เหมือน warrant ปัจจุบันที่เป็นพวก ดี ดับเบิลยู ด้วยนะคะ แต่เดี๋ยววอจะเตือนเดี๋ยวเดี๋ยวเตือนทีหลังแล้วกันเนาะเราคุยตรงนี้ให้เข้าใจก่อนนะคะ option ตัว call นะคะ มันจะมีสองตัวนะ มี call กับมี put เดี๋ยวเราจะคุย put ต่อ อันนี้ก็คือตัว call option มีคำถามไหมคะวออยากให้ค่อยๆเข้าใจไปทีละ step ค่ะ
พรีเมียมนี่มันสิบ point fix หรือว่ามันมันต่อรองกันที่ราคาพรีเมียม
ต่อรองกันเลยค่ะ มันจะมี bid มี offer มี bid offer เหมือน warrant
เวลา ที่ quote เนี่ยคือ quote ค่าพรีเมียม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ quote ตัว index
ถูกต้อง ใช่ค่ะ ก็คือค่าพรีเมียมเนี่ยที่มัน quote กันจะเป็น สิบ ยี่สิบ bid offer กันอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยววอจะบอกให้ว่าลักษณะสินค้ามันเป็นยังไง แล้วเขา quote กันยังไงนะคะ ค่ะ ขึ้นอยู่กับ ตัวแม่ นะคะที่เราไปอ้างอิงว่าหน้าราคาตรงนั้นมันราคาเท่าไหร่ แล้วพรีเมียมราคาเท่าไหร่แล้วบวกกันแล้วมันจะกำไรหรือมันจะขาดทุน นะคะก็คือว่าตัวแม่ราคาเท่าไหร่ตัวลูกเหมือนอย่าง warrant นะคะสมมติว่า สิทธิ์ที่จะซื้อ warrant ตัวนี้ราคา exercise สิบบาท นะคะ exercise สิบบาท แต่หุ้นแม่อยู่ที่แปดบาท ท่านอยากใช้สิทธิ์ไหมอะ warrant ตัวนั้นอาจจะมีค่าที่ท่านซื้อมาในตลาดสักสองบาท นะคะเอาเอาใหม่เอาใหม่วอวอไล่ทีนี้ warrant ตัวหนึ่งนะคะมีมีราคาซื้อขายกันในตลาดที่สองบาท นะคะราคาใช้สิทธิ์ ที่จะซื้อหุ้นแม่ หนึ่งหุ้น คุณจะต้อง exercise ด้วยราคาสิบบาทเพราะฉะนั้นต้นทุนตรงนี้คือสิบสองบาทแล้วใช่ไหมคะถูกไหมเป็นสิบสองบาทแล้วขณะนั้นถ้าหุ้นแม่มัน สิบห้าบาท นะคะสิบห้าบาทท่านใช้สิทธิ์ไหมคะใช้สิทธิ์แสดงว่า warrant ตัวนั้นมันมีค่าไหมคะ แล้วมีค่าต่างขึ้นไปอีก สามบาทนะคะในความเป็นจริง ไอ้สามบาทตรงเนี้ยมันจะถูก มาบวกในราคาของ warrant ในวันนั้นด้วย เท่ากับว่าท่านจะอยาก exercise ก็ได้